คนต่างจังหวัดพร้อมที่จะเลือกตั้งผู้ว่าของตนเองหรือยัง ศูนย์สำรวจความคิดเห็น NIDA Poll เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่อง คนต่างจังหวัดพร้อมที่จะเลือกตั้งผู้ว่าของตนเองหรือยัง ทำการสำรวจระหว่างวันที่ 2-4 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา จากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ยกเว้นกรุงเทพมหานคร จำนวน 1,316 หน่วยตัวอย่าง จากการสำรวจเมื่อถามประชาชนว่า ท่านมองการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง พบว่าร้อยละ 33.97 รู้สึกว่าการได้ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งจะสามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้มากขึ้น รองลงมาร้อยละ 20.14 อยากเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าในต่างจังหวัด ร้อยละ 19.15 เห็นมีแต่นโยบายขายฝัน ไม่รู้ทำได้จริงหรือเปล่า ร้อยละ 13.07 สนใจนโยบายที่หลากหลายของผู้สมัคร ร้อยละ 8.59 ผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีเช่นกัน ร้อยละ 8.36 การแข่งขันทางการเมืองในกรุงเทพทำให้ระบอบประชาธิปไตยเข้มแข็ง ร้อยละ 7.67 รู้สึกอิจฉาคนกรุงเทพที่มีสิทธิ์เลือกผู้ว่าของตนเอง ร้อยละ 6.91 หากในต่างจังหวัดมีผู้ว่าจากการเลือกตั้งอาจได้กลุ่มอิทธิพลท้องถิ่นเข้ามาครองอำนาจ ร้อยละ 5.09 ต่างจังหวัดมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอยู่แล้ว จึงไม่มีความจำเป็นต้องมีผู้ว่าจากการเลือกตั้ง และร้อยละ 1.75 หากมีการเลือกตั้งผู้ว่าในต่างจังหวัดอาจทำให้สังคมแตกแยก ด้านความคิดเห็นของประชาชนต่อการทดลองเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดใหญ่ๆ 4-5 จังหวัด พบว่าร้อยละ 55.55 เห็นด้วยมาก รองลงมาร้อยละ 28.87 ค่อนข้างเห็นด้วย ร้อยละ 8.74 ไม่เห็นด้วยเลย ร้อยละ 6.38 ไม่ค่อยเห็นด้วย และร้อยละ 0.46 เฉยๆ อย่างไรก็ได้ และท้ายที่สุดเมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนต่อความพร้อมที่จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้ง พบว่าร้อยละ 47.87 พร้อมมาก รองลงมาร้อยละ 28.80 ค่อนข้างพร้อม ร้อยละ 11.25 ไม่พร้อมเลย ร้อยละ 10.56 ไม่ค่อยพร้อม และร้อยละ 1.52 เฉยๆ อย่างไรก็ได้ จากผลโพลนี้อาจกล่าวได้ว่า ประชาชนในต่างจังหวัดมีความพร้อมและอยากมีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าของตนเอง เพราะหวังว่าผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งและความไว้วางใจของประชาชนจะสามารถทำงานเพื่อประชาชนและพัฒนาจังหวัดรวมไปถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นได้ แต่ก็ยังคงมีประชาชนบางส่วนที่มีความกังวล หากมีการเลือกตั้งผู้ว่าในต่างจังหวัดเกิดขึ้นจริง อาจเป็นเหตุให้สังคมเกิดการแตกแยก หรือเกิดกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เข้ามาครองอำนาจ อันจะนำไปสู่ปัญหาในอนาคต แต่อย่างไรก็ตาม ประชาชนในต่างจังหวัดส่วนมากก็ยังคงเฝ้ารอและพร้อมที่จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งผู้ว่าของตน เช่นเดียวกับชาวกรุงเทพมหานคร สามารถติดตามผลการสำรวจของ NIDA Poll ซึ่งจะเผยแพร่เป็นประจำทุกสัปดาห์ ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ของ นิด้าโพล